สวัสดี
ดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พ่อแดง
ผม
พ่อแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับผมเนาะ FC ถามหาหลายครับ
ครับผม
เป็นผู้ที่ฝันแม่นได้ครับพ่อแดงนี่ครับ ผีเจ้าที่มาให้สามตัวเนาะงวดก่อนๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่มามื้อนี้ฝันดีว่าซั่นครับ มาตามไปฝาก FC อีกครับ ถือให้ FC เพิ่นเบิ่งได้ครับพ่อแดง วันอาทิตย์ก่อนนี่ฝัน ผีเจ้าที่มาบอก 39แล้วก็เทวดาเหาะลงมาบอกนี่456กับ248เนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมงวดวันที่16ครับ FC มามื้อนี้ฝันอีกแล้วว่าซั่น ฝันแนวใดครับพ่อแดง
อ่านฝันมาอ่านเจ้าที่เพิ่นมาครับ
ครับผม
เพิ่นมาหาเพิ่นว่าอยากกินลาบเป็ด
อยากกินลาบเป็ดอีกแล้ว
ครับผม
โอ้ย
เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยจังไดจังสิได้กินเพิ่นมา
อืม
เออให้มันถือซะก่อนปูว่าซั่นดอก
โอ้นั่นๆมาแล้วมาแล้วมาเอาละก็เอาละเรียนมาเลยครับพุ่นพุ่นเป็ดพ่อแดงพุ่นครับพุ่นสองตัวตัวนั้นน่ะ โอ้ยเพิ่นสิแนมเบิ่งอยู่ที่นี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
FC เพิ่นว่าอย่าขาได้พ่อแดง อย่าขาได้ครับ
ก็บ่ได้ขา
ให้ซื้อเอา
ครับผม
ให้ซื้ออยู่ตลาดมาเฮ็ดเอาเนาะ
ครับผม
ครับ จังไดอีกครับบาดนี้
บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้ อยากกินมานี่โดนแล้วก็บ่ได้กินเพิ่นว่า
ครับผม
เฮ็ดจังได๋ว่าซั่น ผมก็จนปัญญาคือกันว่าซั่น
ครับ
ก็ให้มันถูกได้ติผมก็ได้ว่าจั่งซี้
อืมครับผม
เอาจังซั่นบ่เหรอเพิ่นว่า
ครับ
บ้านนี้ จำไว้เด้อเพิ่นว่า
ครับ
<coughs> สิให้ไปเลยบาดนี้39กับ37โอ้73ครับ
39
กับ 73
กับ 73
ครับ
เป็นเลขตัวเก่า
ครับ
39นี่ตัวเก่า
ครับ มันหมู่นี้ครับเพิ่นว่า
บน
มันออกไปโดนแต่มันก็ต้องกลับมาคือเก่าเพิ่นว่า
39กับ73
ครับผม
39 73
ครับ
ห่วยเพิ่นเว้าต่อกันจังซี่เลยบ่ครับพ่อแดง
ครับผม ให้หนีบ่หนีเพิ่นว่า
เอาให้ FC ไป จับใส่สามตัวเอาเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นอยากกินลาบเป็ด
ครับ
บ่ยากครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่กับทีมงานนี่สิสู้ฝีมือลาบสู่กินเลย สิลาบเส้นถวายเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ จังไดอีกครับบาด
บ้านนี้เพิ่นว่าอัน เดี๋ยวเด้อว่าซั่น ไปนี่ก่อนจะข้าวเว้ย
ไสอีกครับบาด
เพิ่นเมื่อเปลี่ยนเสือ
ครับผม
เสือก็เสือสีแดงบาด
เสื้อสีแดง
ครับ
ห้วย
บาดนี้เพิ่นมาใส่เสือสีแดง เอาผมก็เลยถาม
ครับผม
ปูเสือติดหยังมาสิคือ สีขาวว่าซั่น ใส่เสือสีแดงคือมีสีขาวนำว่าซั่น
ครับผม
มึงบ่จักบ่เพิ่นว่า ตัวดีตัวเล่นกูเด้เพิ่นว่า
ครับ
เบอร์อยู่เสือเพิ่นนะครับ
ครับ
บาดนี้เป็น73
73
ครับ
เออ
อยู่เสือเพิ่น
อยู่ในเสือเพิ่นเลย
ครับ
โอ้ยคนจริงลูกหยาบๆเลยครับ
ว่าย จนนอนบ่หลับพุ่นน่ะไป
ครับผม อืม
ผมจนนอนตื่นพุ่นน่ะ
เสลิดเลย
ครับ
เห็นชัดเจนเลยบ่ครับ73นี่
ครับผม
39ล่ะเห็นบ่
39เพิ่นให้มาแต่พุ่นนะครับ
โอ้ให้แต่พุ่นเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม
เพิ่นมาให้อัน คืนบ้านนี่นะครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมาถามกินอันนี้นะผม
ลาบเป็ด
ครับ
อืม
บ้านนี้ ใส่เสื้อสีแดงมาบ้าน
ครับ
ผมก็ได้ถาม กูว่าซั่นจังไดจังใส่เสื้อสีแดงว่าซั่น
ครับ
อัน ว่า กูมักนี่แล้วว่าซั่นตัวนี้กูฮักหลายว่าซั่น
ครับ ครับ
เอาเป็นหยังจึงเป็นสีขาวว่าซั่น ผมบ่จักบ่ว่า
ครับ
เบิ่งก็คักว่าซั่น ร้านว่าซั่น
ครับ
แน่ไปก็สีขาวมันก็เป็น73
เป็น73
ครับผม
อืม ครับ73เนาะครับเนาะ ครับ สุดยอดเลยครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
เบิดตอนนี้แหละครับเพิ่นก็เริ่มเมื่อ
ครับผม เอาน้องพุทโธ Channel ถามหยังบ่ครับ
บ่มีหยังถามครับ
ครับผมเอาบ่มีหยังถามแล้วก็เอาแค่นี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้ครับหน้าจอครับขอบคุณครับพ่อแดงครับสวัสดี
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมครับ
พ่อแดงขอบคุณ
ครับผมอย่าลืม
ผม
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเบาแอมเราทงนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อแดงกับท่านผู้ชมผีเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะมาย่ำมาบอกเลข39แล้วก็7373ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เทวดาบอก456 248ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อแดงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ